ปาตัวเองกลับ
มันตีมันเกี่ยว
ฟังห้องเด้อฟังห้อง
คุณนุกธนดลมารับผมแล้ว พี่นุกธนดลมาแล้วครับ พี่ชายสุดที่รักของผมเอง ผม ต่อหน้ากล้องหรือในกล้องผมก็รัก
ไปโยไปโย ใจเย็นใจเย็น
มาแล้วครับผม
เอามาน้ำอะไรไหม
ขอเป็นน้ำทะเลปั่นแล้วกัน
ลงไปด้วยกัน ห่วย
ไปอยู่ว่าใส่แม่พ่เห็นสินี่ ใส่แม่กันจะลงเลยเหรอนี่
มันคือเสียงกูติ
ขึ้นเลยเนาะเจ้าขึ้นเขาก่อนอ่ะ เฮ้ยกูดูคนครับ
เป็นตาผู้ใดนี่เนาะ
เป็นตาใคร เนี่ยเอา
โอ้เสือสวยเลยวะ
ทุกคนทุกคนทุกคน
เสือสวยเลยวะ เสือ ใจดีเนาะ โอ้ยเก่งว่ะ
แกมาถ่ายรูปหน่อย
อะไรอ๋อผมครับ อันนี้แก๊ปพี่ครับ รู้จักพี่ไหมเนี่ย
รู้จักค่ะ
พี่ชื่ออะไร
พี่แก๊ปค่ะ
โอเคโอเค ขอบคุณค่ะอยู่ปไหนแล้วครับ
ม.2ค่ะ
โอ้มโอเคโอเค อันนี้พี่ชื่ออะไร
แก๊ปค่ะ
แก๊ปเปอร์พี่โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะตั้งใจเรียนนะ ใครเนี่ย
พี่แก๊ป
โอเคแก๊ปเปอร์พี
น้องๆตอบให้ชื่นใจหน่อยสินี่พี่อะไรนะ
พี่แก๊ปค่ะ
ขอบคุณครับแก๊ปเปอร์พีค แบ่งกันยังไงนี่ เฮ้ย